เครื่องทำวาฟเฟิลทำอะไรก็อร่อย
อร่อยอ่ะถ้าใครมีเครื่องทำวาฟเฟิลอ่ะเอาอันเนี้ยมาทำอร่อยกว่าวันนี้ดีมากเลยอ่ะมันมีความเหมือนวาฟเฟิลจริงอยู่เนาะ
เฮ้ย
อืม
โอ้โห เรามีคะแนนติดลบป่ะ
ชอบกินตอนเด็กๆทาโร่
รู้จักทุกอย่างเลยค่ะสวัสดีค่ะปูเป้นะคะทำประสานงานอยู่ค่ะ
สวัสดีค่ะดาดานะคะตอนนี้ทำ content creator อยู่ค่ะ
รู้ไหมคะว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกัน
นี่ไงทำวาฟเฟิล
เครื่องทำวาฟเฟิลทำอะไรก็อร่อย
เคยเห็นคลิปค่ะ
คิดว่าน่าจะมีอะไรแปลกสุดเท่าที่เคยเห็นมา
พี่ว่ามัชเมลโล่
ยังไม่เคยเห็นทาโร่เหมือนกันอะ
ได้เห็นครั้งนี้แหละ
เราเอาที่แบบมัน safe safe ก่อนไหมแบบว่ามันอร่อยชัวร์อะไรเงี้ย
อ่ะ นั่นก็คือ
ซาลาเปาหิวข้าว
อันนี้ไส้อะไรคะ
จะได้กินข้าวแล้ว
ไส้หมูสับครับ
กินทาโร่หรอมันจะหมดก่อนวะ
พี่ต้องหยุดก่อน
แรงบันดาลที่นิเป้ชอบอะไรสุด
ทาโร่ค่ะ
ให้ทายพี่ชอบอะไร
ยูโร่สิพี่หนึ่งบอกว่าเป็นชอบกินตั้งแต่เด็ก
ใช่แต่ก่อนชิ้นมันเท่านี้
เอาเราไปเคมเขาซะแล้ว
ตอนนี้
ชิ้นเขาไม่เล็กลงหรอกมือเราเนี่ยมันใหญ่ขึ้น
ตัวเราก็ใหญ่ด้วยอ่าเราจะไปเทียบกันไม่ได้
อ่าใช่ใช่ใช่ ชิ้นมันเท่าเดิม
ทาดา
เฮ้ยดูดีอ่ะ
เฮ้ยหน้าตาดีกว่าที่คิดโอ
โอ้
้
ยดูดีเนาะ
ระหว่างรอเดี๋ยวเอาอย่างอื่นเข้าไปลงก่อน
มันจะไม่ทะลักออกมาใช่ไหม
ไม่ลูกมันเล็ง
ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะปากก็พองอยู่นะจะตายได้นะ
คะแนนความหน้าตาดีเป้ให้เท่าไหร่คะ
ห้าค่ะ
ห้าห้าบวกห้าอีกค่ะ
สั่นสั่นหัวนี่คือ
ร้อนไหม ไข่คงไข่เค็ม
อร่อยอ่ะมันแบบว่าแป้งข้างนอกมันกรอบแล้วข้างในมันนุ่มอ่ะอร่อยกว่าเอาซาลาเปาไปอบปกติอีกอร่อย
อร่อยใช่ไหม
อืม
หมูสับร้อนมากเลยค่ะ
รสชาติเต็มห้าให้กี่คะแนนดีครับ
ห้าอยู่แล้ว
เต็มไปเลยค่ะ
แนะนำแบบถ้าใครมีเครื่องทำวาฟเฟิลอ่ะไม่ต้องอบเอาอันเนี้ยมาทำอร่อยกว่า
โอ้นี่ก็
โอ
โอ
หน้าตาดี
้
้
อันนี้น่าจะร้อนกว่าหมูอีก
เป้อยากลองก่อนไหมอยากลุยไฟไหม
กินตอนนี้แบบไม่เป่าก็คือไม่ต้องกินอะไรแล้วลิ้นชาไปหมดอันนี้หนูให้ สี่จุดห้า อาจจะไม่สวยเท่านี้เพราะมันชิ้นเล็กด้วยมั้งเลลังเล
อ่ะ ให้สี่ให้สี่
พี่หนึ่งไม่ไม่ก็คือไม่ไม่กินไม่ไม่เอาซ่อมมาเตรียมอะไรทั้งสิ้น
พี่ว่าดี
อืม
ดีไหมดี
ดีด้วยความที่มันลูกเล็กอะข้างในมันจะไม่ค่อยนุ่มมันจะเหมือนแบบกรอบไปทั้งอันเลยอะนี่มันจะกรอบนอกนุ่มในแต่นี้มันเหมือนจะกรอบไปเกือบหมดเลยก็มันก็นุ่มดี
อ๋อ ชอบอ่ะอันเนี้ยชอบเหมือนกินวัฟเฟิลจริงๆรสชาติให้ห้า
ให้สี่ชอบอันนี้มากกว่า
ชอบพี่ไหม
ชอบ เราจะไม่พูดโกหกกัน
ตัวแป้งนี่มันมีความแบบคล้ายคลึงกับไปทางแบบวอฟเฟิลจริงๆได้ไหม
ส่วนตัวคิดว่าเหมือน
มันคล้ายวาฟเฟิลจริงมากกว่าลูกใหญ่ถ้าใครชอบวาฟเฟิลก็น่าชอบอันนี้แต่กินมาก็อร่อยเหมือนกันเนาะ
เมื่อกี้เรากินไส้ครีมแล้วอยากตัดเลี่ยนไหมตัดเลี่ยนเป็นไส้ครีมต่อ
อะไรอ่ะ นึกว่าจะไปทาง way แบบทาโร่อะไรอย่างเงี้ยนั่นก็ได้นะ
ยูโรคัสตาร์ด
ไส้ครีมเหมือนกันดูซิว่ามันจะเป็นยังไงทำช็อกโกแลตไปพร้อมกันเลย สีหน้าเชฟอะฮะว่าไงนะระหว่างที่รอเขา
มันจะเหลือถึงตอนมาใส่เครื่องไหม
หอมมากเลยอ่ะ
ไม่ได้กลิ่นอะไรเลย
อันนี้เชฟตรวจ เอ ที เค
แดน
เฮ้ย
เฮ้ยมันขนมรังผึ้งอ่ะ
เฮ้ย ใช่
ระหว่างรอเดี๋ยวจะเอาอันอื่นยัดเข้าไป
ร้อนปะ
อันนี้ปิดปากแล้ว ถ้าเปิดปากเงี้ยเป้
หน้าตาให้ให้กี่คะแนนดี
หน้าตาดิฉันให้ สี่จุดห้า
หนูให้สี่แบบไม่มีเหตุผลแล้วกัน มันน่าจะหายร้อนแหละ
อืม
หืม อ้าวอืม
รสชาติเป้ให้
เมื่อกี้หนูให้ซาลาเปาไปสี่ใช่ปะนี่หนูให้สามจุดห้าแล้วกัน
ใช่
หนูว่าอันนี้อร่อยกว่า แป้งมันกรอบมันมันได้กว่า
ให้สามคะแนนเพราะมีความรู้สึกว่ามันมันกินแบบธรรมดาดีกว่า
ให้เลือกกินธรรมดากับเลือกกินแบบนี้
ธรรมดา
ธรรมดา โห
โอ้
โห นี่คือคือต้องเช็คทำความสะอาด มันทำอย่างอื่นต่อไม่ได้แล้วทำความสะอาดไงอะ
เฮ้ยแต่กลิ่นมีความแบบว่าเหมือนช็อกโกแลตลาวา
หน้าตาแรกเลยคิดว่าหน้าตาให้
เชิญเป้ค่ะ
สาม
สามด้วยกันค่ะ
ก็เอาไข่
อืม
กินง่ายกว่า แต่รสชาติให้ สามจุดห้า
รสชาติมันไม่ได้อะเพราะว่ามันไส้สีขาวมันออกไปหมดแล้วปะแล้วช็อกโกแลตอะมันก็ออกไปแล้วด้วย มัน
แย่เลย
มันเหมือนเป็นแป้งแล้วก็มีช็อกโกแลตแบบโรยๆนิดนึงซึ่งมันมันมันไม่ได้เนาะอันนี้หนูให้สองอะ
เราต้องไม่หลอกลวงผู้บริโภคอย่าให้เขาไปทำตามเพราะมันไม่อร่อย
อัน หนูว่า อันนี้ไม่ work อะอาจจะด้วยที่ว่าไส้ข้างในมันออกมาหมดเลยทั้งสีขาวทั้งช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อีกอย่างคือทำความสะอาดยากค่ะไม่ต้องเอาดีกว่า
เออ
ทาโร่อร่อยไหม
อันนี้อะไรสุด
เรามาต่อกันที่
อันนี้ค่ะเค้กไข่
คิดว่าน่าจะดี feel อาจจะเหมือนขนมไข่ไข่
นี่ค่ะ
อันนี้คือแบบธรรมดา
นี่ ธรรมดา
อืม เหมือนฟองน้ำแน่นๆมา
อืมเหมือนฟองน้ำใช่แต่มันมีความฟูๆด้วยนะ
อืม
แล้วก็มันหวานน้อยอ่ะเฮ้ย
นั่นน่ะสิ
เฮ้ย
วันนี้ดีมากเลยอ่ะอันให้ห้าได้เลยอ่ะ
นี่ให้ สี่จุดห้า
มันมีความเหมือนวาฟเฟิลจริงอยู่เนาะ
คุณหนึ่งนะคุณต้องเลิกกินของเก่า เราจะกินอันใหม่นะ
เราก็จะกินยูโรไม่หยุดแต่มันก็ยังมีความนุ่มอยู่นะพี่เนี่ย
ได้กินไข่ไข่อะ
มันมีความเหมือนไข่หวานญี่ปุ่นอะอร่อยทั้งคู่แต่ว่า
ร้อนป่ะ
คนละแบบ
คนคนละแบบเลย
ถ้าต้องเลือก
คิดว่าถ้าอบนานกว่านี้อีกนิดนึงอะ
อืม
จะอร่อยกว่านี้
รสชาติมันเปลี่ยนไปป่ะครับ
เปลี่ยน
เปลี่ยนเลย
เปลี่ยนเลยอ่ะ
คือ หนูว่ามันหวานขึ้นแป้งข้างในมันนุ่มขึ้นมันจะเหมือนแบบข้างนอกเป็นแป้งแล้วก็มีไส้ข้างในให้ สี่จุดห้า
ให้สี่
ไปที่เมนูต่อไป
ฮาโลไหม
เหมือนเรารอตั้งนานแล้วทาโร่อะ
ห้ามนานใช่ไหมฮาโล
ทำไมเราก็แค่ทิ้ง
แต่เราไม่มีสำรองนะ
ไม่มีแล้ว
ไม่ไม่ได้ไม่ได้เราต้องดูตลอดค่ะฮาโล
แดน
โอ้ย
ก็สำหรับเมนูเห็ดเข็มทองในวันนี้นะคะ
จิ้มจิ้มสุกี้ไป
น่าจะให้สี่จุดห้าแล้วกัน
แต่ว่าให้เท่ากันแล้วกัน
เฮ้ย
โอ้
อืม
โอ้
เสียงกรอบมาก
กรอบนะ
อืม
อืม
ให้คะแนนรสชาติหน่อย
เกินห้าคะแนนอีก
สิบมันอร่อยจริง
อร่อยมาก
อ่า
มันอร่อยจริง
เอาทำอะไรกันต่อดีคะ
เออ
เหมือนเราไม่อยาก move on อ่ะ
ไอตัว
โดนัทดีกว่าเพราะเมนโลมันมีความเสี่ยง สุดยอดเลยว่ะ
เราต้องไปไกลๆไม่งั้นเราจะไม่ move on
คือเอาไปห่างไกลแล้วก็เอื้อมเอาทำเพื่ออะไรอ่ะ
พี่เปิดแล้วนะ
โอ้
สี่
สี่ค่ะ
ปกติมันมันไม่ค่อยหวานแต่เทียบกับอันเนี้ยอะไรที่มันเข้าไปอบมันจะหวานขึ้น
ยำ
อืมไส้อะร้อนอ่ะเฮ้ยอร่อยอยู่นะไม่ได้คาดหวังมันเลยอร่อยกว่าที่หวังไว้
เต็มห้าเท่าไหร่
สี่
ให้ สี่จุดห้า
เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
บ้าบอ
รสชาติเหมือนบราวนี่มีความกรุบกรุบดีกว่าที่คิดคือเราไม่สนใจมัชเมลโล่อุ้ยหน้าตาดีนะ
แต่เมื่อกี้เครื่องลงไปเหมือนไหม้เหมือนกันนะได้ยินเสียงซื่อ
ลองกินแบบเปล่าๆดูก่อน
มันละลายเป้มันละลาย
โอ้โห
เฮ้ย
อุ้ย ก็คือถ่ายตรงนี้นะคะ แล้วก็พักประมาณชั่วโมงนึงในการทำความสะอาด
เชฟช็อกเลยค่ะกินนี้ก่อนแล้วกัน
แล้วจะกินอย่างไร
โอ้โห
โอ้โห
ฟันนะคะ
ลองชิมก่อนไหมโอ้โห เรามีคะแนนติดลบปะ
ให้สองแล้วกัน
โอ้โหให้เยอะเหมือนกันนะ
สีมันสวยเราให้เครดิตกับมัชเมลโล่ หวานแบบหวานตะโกนอะ
หวานตะคอกไปเลยหวาน หนูบอกเลยว่ากินปกติดีกว่าศูนย์
ศูนย์ค่ะ
ไปทำขนมหวานกันลองความแบบว่าอืม
ซาลาเปาไส้หมูสับ
ซาลาเปาไส้ครีมค่ะ
เลือกซาลาเปาทั้งคู่เลย
แป้งซาลาเปาเขาดีอ่ะ
ก็คือไม่ใช่เครื่องวาฟเฟิลทำอะไรก็อร่อยแต่เป็นซาลาเปาทำอะไรก็อร่อย
ใช่อะไรอ่ะ
อันไหนที่ไม่ได้เลยอ่ะ
เราจะต้องตอบอีกเหรอฮะ
ถ้าสมมติเราไม่นับตัวมัชเมลโล่สิ่งนั้นใช่ไหมคือเชฟนั่งแบบกุมขมับแล้ว
เขามีเครื่องทำวาฟเฟิลให้เช่าไหม
แล้วก็ค่ะ
A few moments later.
เป็นไงคะข้างหน้าคิดว่ารอดไหมวันนี้
มันดูรอดหมดเลยเนาะแค่ไม่เป็นแบบมาร์ชเมลโล่ก็พอสองวันผ่านไปเรากลับมาถ่ายใหม่เรา
หลังจากที่ทำความสะอาดเครื่องไปสองวัน
เราซื้อใหม่ไปแล้ว
เริ่มที่อะไรดีคะเป้
ไก่จ้อก่อนก็ได้ค่ะโอ้หิวมากเลยกินหมดแน่นอนมันดูรอดอยู่นะ
spoil ได้ไหมเฮ้ย
นี่ ชัดๆลูกชิ้นปลาวันหน้าตาหนูหนูให้ห้าเหมือนกันนะเหมือนใครอ่ะพูดคนแรก
ให้ห้าหน้าตามันแบบน่ารักจุ๋มจิ๋มด้วยเด็
เออนะอุ้ยน่าจะอร่อยพี่หนึ่ง อืมพี่หนึ่งมันร้อนมากเหมือนกันนะพี่หนึ่งไม่ร้อนเหรอเก่งว่ะ
เฮ้ยอร่อยไก่จ้อเขาอร่อยด้วยแหละ
เฮ้ยลูกค้าเหรอ
เฮ้ย วันนี้เรามีลูกค้าเหรออร่อยรู้สึกว่ามันอร่อยกว่าปกติถ้ามันทอดอะน้ำมันมันจะเยอะมันจะเลี่ยนๆแต่อันเนี้ยคือมันเป็นน้ำมันของตัวมันเองอะค่ะ
รสชาติให้กี่คะแนน
ให้สิบค่ะเต็มห้าค่ะเต็มห้า
ห้า อันนี้อร่อยคิดว่าดีกว่าทอดแล้วก็ดีกว่าอบไมโครเวฟอีกดีกว่า
เฮ้ย
ไม่น่าเชื่อเนาะเครื่องทำวาฟเฟิลมันแบบ
ทำได้ทุกอย่างทำอะไรก็อร่อยยกเว้น
อืม
มา
มัน อืม
ว้าวหนูให้ห้า
ว้าว ให้สี่
โอ้โห
มันไม่ได้ควันหน้าหนาวแน่นอนแหละ เสียงเป่าแรงมาก
รสชาติให้สี่
ผมให้ห้านะอร่อยอยู่แต่ถ้ามันกรอบทั้งชิ้นไปเลยอะอร่อยกว่านี้
ใช่ใช่ใช่
ดีกว่าไปเวฟเพราะไปเวฟมันไม่กรอบ
กินแบบนิ่มอย่างนั้นดีกว่า
ว่าแบบนี้อร่อยกว่า
ต่อที่ข้าวเหนียวจ้า
เฮ้ยเหมือนข้าวจี่ที่ถูกจัดมาอย่างสวยงาม
กลัวข้าวอาจจะแข็งไปหรือเปล่า
กี่คะแนนครับ
สี่จุดห้า
เท่ากัน ดีแต่อุ่นปกติอร่อยกว่าเพราะว่ามันมีข้าวบางเม็ดที่แข็งอ่ะ
ให้คะแนนเท่าเป้ค่ะนะ
หนูก็ไม่ให้คะแนนหนูว่าหนูให้สาม
สามอะ
แนะนำก็คือถ้าทำอ่ะแค่กินทันทีเพราะถ้าปล่อยนานแล้วน่าจะแข็งกว่านี้อีกโอริกิริ
นี่มันแข็งจริงอันเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันก็เละอยู่นะ
โอ
มีความเหมือน้ข้าวญี่ปุ่นที่เขาเอาไปกิว
หน้าตา
สาม
ก็ให้สามเหมือนกันนะมันสเปซสปะไปนิดนึงแต่คิดว่าน่าจะอร่อยว่ะ อืม
อืม
อร่อยอยู่แต่สาหร่ายกรอบจะอร่อยกว่านี้หนูให้สี่นะหนูว่ามันดีนะมันก็เหมือนข้าวหน้าแซลมอนย่างอยู่
เออให้สี่ก็ได้ ไม่แย่
ถ้าเราไม่ได้เปรียบกับที่เรากินแบบเย็นหนูว่านี้โอเคนะ
ชีสหรืออะไรสักอย่าง
โอเค
แอบใส่นี่ได้ไหมแบบขอขอฝากหน่อยสักชิ้นกิน
ไปเชิงหิวซะแล้ว
มันก็ดูหน้าตาดีระดับหนึ่ง
สี่จุดห้านะหนู
สี่จุดห้า ละกัน
เพราะหนูว่ามันมันโอเคอยู่
เออ
อร่อยนะขอบขอบมันกรอบเหมือนนะพี่
รสชาติตอบได้เลยว่าก็ สี่จุดห้า
หนูว่าหนูให้ห้านะมันได้เลยอ่ะ
อย่างสุดท้ายพิซซ่า
เราจะงี้เหรอคะ
เออความ
อ่าโอเค
อ่า
โห
โอ้
โอ้
กินพิซซ่าฮึบเลยอะการที่คุณทำแบบนี้
คุณต้องว่างมาก
ใช่ เราทดลองให้เขาดูไงว่าอะไรคุ้มค่ากับการทำคนอาจจะไม่มีไมโครเวฟแต่มีเครื่องทำวาฟเฟิล
ใช่
แปลกๆอยู่นะ
บ้า
เออ
บ้ากันพูดกันพูดอะไรวะกันพูดว่าบ้านใครมันมีเครื่องทำวาฟเฟิลแล้วมีเครื่องทำไมเฮ้ย
เฮ้ย
คุณดูดีอ่ะหน้าตามันเกินห้าไปแล้วอ่ะ
ให้ห้าเฮ้
โอ้
เฮ้ย
ย
คือไส้อะมันได้แป้งไม่ได้หวานขนาดนั้นแต่ดีกว่าเอาไปอบไมโครเวฟเพราะมันกรอบขึ้นไมโครเวฟมันจะนุ่มนิ่มนุ่มนิ่มให้ สี่จุดห้า
สี่พอ
มันอาจจะเป็นความชอบส่วนตัวที่เรา
ใช่แต่ดีอันนี้แนะนำ
ใช่ใช่
สรุปแหละทั้งหมด
สรุปอะ
สรุป
แหละในในของคาว
เอาแบบรอดจริงๆเลยนะแบบไม่ฝืนอ่ะ
รอดอ่ะกินแล้วดีอร่อย
อะ ไปเป๊ะ
อ่ะเซตฝั่งเนี้ยคือรอด
โอกิโอนิกิริ
ข้าวเหนียวเนาะ
กระมวลนิกิริ
โอนิกิริไม่รอด
ไม่รอด
โอนิกิริคุณกินกับ รอด
<laughs> เอาง่ายคือกินธรรมดาดีกว่า
ไม่มีไก่จ้อโชว์นะคะเพราะว่าหมดแล้วมันอร่อย
อ๋อ เรามีเกี๊ยวซ่านี่
เออ
ที่หนูกินหมดไปแล้วคงไม่ต้องบอกว่ามันได้ไหม
เฮ้ย
สรุปทั้งคาวและหวานของอันไหนที่แบบว่ายกให้เลยอันเนี้ยหวานหนึ่งคาวหนึ่ง
หนูชอบทาโร่กับไก่จ้อ
เหมือนเป้ละกัน
เราให้คะแนนซาลาเปาเยอะสุด
เรา เราลืมทาโร่ไงสองอันเนี้ยคือแนะนำให้ทำ
สิ่งที่ไม่อยากให้ทำ
มาร์ชเมลโล่ฮะ ทุกคนอย่าทำขอร้องเออช็อกโกพายก็ไม่เหมาะสมช็อกโกพายถ้าทำแล้วจะเสียใจเพราะว่าซื้อมากินเลยอร่อยกว่าฝากเพจออฟฟิศฮิตอะไรด้วยนะคะแล้วก็ฝากรายการออฟฟิศฮิตอะไรเหมือนกันค่ะเราจะมี อี พี หน้าๆไปเรื่อยๆค่ะ